ครับสวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้องอ่ะมื้อนี้อาจจะพาไปจีบสาวลาวกันนะครับ พี่น้อง ลาวพัฒนา อ่ะลาวพัฒนา ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ เด้อพี่น้องวันจันทร์ นะครับ วันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่15พี่น้องพี่ครับผม15แล้วพี่น้อง15พฤษภาคม2566กันนะครับ ลาวพัฒนา พ่อแหล่คนนอนนาพี่น้อง FC อ่ะก่อนที่จะไปเบิ่งวันจันทร์ที่15นะครับ ที่15พฤษภาคม กับลาวพัฒนาของพ่อแหล่คนนอนนานะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันเบิ่งตัวอย่างกันสักก่อนพี่น้อง เบิ่งหลักฐานนะครับหลักฐาน ว่า ของพ่อแหล่คนนอนนาหันนะครับ เขาตัวใดกันนะครับมาเบิ่งกัน เขาบ่เลขวิ่งเขาบ่ประมาณนี้เอามาเบิ่งหลักฐาน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ พี่น้อง พ่อแหล่คนนอนนาให้วิ่งรูดบน บนล่าง6กับ7นะครับ เข้าที่7นะพี่น้องที่ครับผมเข้าที่7เด้อ ติดดาวให้นะครับ เข้าที่7บนตรงๆพี่น้องที่ครับผม เข้าที่7บนตรงๆ นะออก077เบิ้ลได้พี่น้องที่ แต่ให้แค่75 79 78บ่ถึงพี่น้อง เขาแต่เลขวิ่งนะครับจับคู่ว่าเขาล่างออก40นะครับ จะรูปแล้ว ลาวพัฒนา เมื่อวันศุกร์ที่12ที่ผ่านมา ของพ่อแหล่คนนั้นหน้า เขาแต่เลขวิ่งพี่น้องพี่ครับผม แตกแต่เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งไม่ค่อยหลุดดีๆพี่น้อง เขาตลอดแต่ว่าจับคู่ว่าเขานะครับผม หาหลักสิบหลักหน่วยมาประกบไม่ได้ฉะนั้นแล้วเอาหวดนี้มาเบิ่งกันนะพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับ พ่อแหล่คนนั้นหน้า ให้เลขวิ่งบนล่างตัวใดกัน วิ่ง รูดบนล่าง บนล่างพี่น้อง FC นะครับ รูดบนล่างกันนะครับ <coughs> วิ่งรูดบนล่าง8กับ0นะครับผม8กับ0มาเบิ่งจับคู่กันนะครับพี่น้อง จับคู่ วิ่ง8กับ0เด่นที่0พี่น้องที่ครับผม เด่นที่0นะครับ เด่นที่0จับคู่ก็มี6คู่พี่น้อง8 3 8 5นะครับ 8 1นะครับผม8 1เด้อ ถ้ามา8ให้วิ่ง8กะจับคู่ก็มี8 3 8 5 8 1พี่น้อง FC ครับผม เอาที่นี่มาเบิ่ง0นะครับ0เป็นตัวเด่น0ตัวเด่น นะครับ0ตัวเด่นนี่ก็จะมากันที่ จับคู่กันนะครับ0นะครับมี08นะครับมี08 06นะครับ แล้วก็01นะครับผม เน้นตัวใดนะครับ ติดศูนย์ต้องเด่นที่ ติดศูนย์พี่น้องที่ครับผม เน้นตัวที่08กับ01นะครับ08กับ01นะครับตัวเน้น วิ่ง8กับ0นะครับ เลขวิ่งจะเดินต่อกันบ่พี่น้อง FC นะครับ สำหรับสายวิ่ง กับบ่ควรพลาดพี่น้อง งวดนี้พ่อแหล่คนนั้นหน้าให้เด่นที่0นะครับเด่นที่0วันจันทร์นี่เด่นที่0เน้นที่ติด0นะครับ ส่วน8ก็เป็นตัวร่อง ก็มี83 85 81 08 06 01นะครับเน้นที่08กับ01นะครับเน้น2คู่ หรือว่า FC บ่ชอบก็หามาจับใส่ เลขวิ่งของพ่อแหล่คนนอนนา นี่ครับตัวอย่างที่ผ่านมา บ่หลุดพี่น้องเลขวิ่งบ่หลุดแต่ว่าจับคู่หันพอใครเข้านะพี่น้องนะ ฉะนั้นแล้ว ก็ปรับปรุง หาสูตรใหม่ๆสูตรเด็ดๆมาแบ่งปันพี่น้อง FC กันนะครับ ถ้าจะก็เข้าไป7-8งวดก็หลุดไปนะพี่น้อง เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรนี้บ่ยั่งยืนกันนะครับ ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเอาสูตรนี้ นะครับสูตรนี้ ให้วิ่ง8กับ0 8กับ0นะครับ จะมากันบ่นะครับพี่น้อง FC หรือจะมาแต่เลขวิ่งอีก นะครับ พิจารณาวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อ ชอบก็เอา บ่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางกันเท่านั้นเด้อพี่น้อง กับแนวทางลาวพัฒนาของ พ่อแหล่คนนอนนานะครับผม เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ เอา เมื่อนี้ก็วันอาทิตย์แล้วพี่น้องวันจันทร์คือวันพรุ่งนี้ก็ออกกันแล้ว กับลาวพัฒนากันนะครับ แคปหน้าจอไว้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว นะครับพี่น้อง FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทางช่องนำครับผม คนละ1ไลค์1แชร์กันนะครับ บ่เสียตังค์กดฟรีพี่น้องกดฟรี นะครับ พี่น้องเดี๋ยวอยู่1 นาทีเท่านั้นแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ เอาไว้เป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องเด้อแนวทาง ลาวพัฒนากันนะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ